สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์รังสีวันนี้เรากลับมาอยู่กับช่วง Unbox กากากกับ Channel ของเราอีกแล้วนะฮะก็ เรายังไม่มีชื่อช่วงอย่างเป็นทางการ และก็ยังไม่มี location ในการ Unbox ดีๆนะฮะเพราะงั้นคุณอาจจะเห็นว่ามันเอียงๆอยู่แต่ว่า มันก็เอียงจริงนั่นแหละนะฮะก็วันนี้เราอยู่กับ Resident Evil 2 Collector Edition ของเครื่อง PlayStation 4 นะฮะ ก่อนอื่นเลยผมเอาถุงพลาสติกออก จึงได้ค้นพบว่ามันเป็นเพียงกระดาษแผ่นบางๆอยู่ด้านล่างของตัว กล่องเกมนะฮะซึ่ง มันก็จะเป็นเหมือนกับพวก บอกรายละเอียดว่าข้างในมีอะไรบ้างนะฮะแต่ว่าพอพลิกอีกด้านมันก็จะเป็นBIOHAZARDนั่นเอง ซึ่ง ด้านหลังก็จะมีเขียนบอกนะครับว่า มีอะไรภายในชุด Collector Edition บ้างนะครับก็เป็น figure นะฮะเป็น Art Book เป็นRenovation Design เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะแล้วก็เป็นพวก DLC Pack นั่นเองนะฮะแล้วก็มีบอกถึงวันหมดอายุด้วยนะซึ่ง แปลกๆดีเหมือนกันนะฮะก็ มาลุยกันเลยนะฮะ กับตัวกล่อง ก็ ผมไม่แน่ใจเรื่องขนาด แต่รู้สึกว่าใหญ่มากและขนาดด้วยนะฮะ เปิดมาเป็นเหมือนหีบนะฮะก็ ชั้นบนสุดนะฮะก็จะเป็นแผ่นเกม ลงมาอย่างนี้เลย ไปไหนก็ไปฮือ ก็เป็นแผ่นเกมนะฮะ ซึ่ง ไม่ได้มีเขียนบอกนะครับว่าเป็นแบบ Deluxe Edition หรือว่าเป็น Collector อะไรพิเศษพิเศษนะฮะแต่ คิดว่าโค้ดทุกอย่างจะอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ปกหลังเป็น ภาษาอังกฤษด้วยนะฮะ ส่วนเมื่อกี้นี้ RPD Design เนี่ยผมรู้สึกว่าจะเจอแล้วว่ามันคืออะไรนะฮะมันแปะอยู่ด้านหลัง ตัวกล่องกระดาษที่เอาไว้ล็อกตัวแผ่นมันจะมีโค้ดนั่นเอง อยู่นอกกล่องนะฮะซึ่ง ก็จะเป็นพวก Extra DLC Pack นะฮะ คิดว่ามีหมดเลยนะทั้งหมดเลย ซึ่ง ผมก็จะ อาจจะขายนะ <laughs> เนื่องจากว่าอย่างที่ทราบกันว่าตัว Unbox เรามาหลัง gameplay นะซึ่งตัว gameplay เนี่ยผมดันทะลึ่งซื้อแผ่นธรรมดามาเล่นไปแล้วนะครับก็ เอาเป็นว่า ลาก้อยแล้วกันนะฮะ กับตัวDLC code ที่ให้มานะครับ เปิดมา ชั้นรองลงมาเป็น Raccoon City Map นะฮะซึ่ง ก็จะเป็นแบบ old tiny wacky wacky นิดนึงนะฮะก็ จะดูเป็นแบบ old school หน่อยนะฮะเขียนว่าปี 1969 นะฮะแล้วก็ น่าจะเป็นสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆของ โรงพักนะฮะ ด้านหลังเองก็เช่นกันนะฮะ ก็เป็นฮอรอบนอก ฮอกลางนะ ไม่ใช่รอบนอก ทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็รวมถึงมี Raccoon City Police Station First Floor ด้วยนะฮะ ข้างล่างมีเซ็นลายเซ็น สตีฟสันแมคคิวน่าจะเป็นคนที่ออกแบบดีไซน์พื้นที่ของโรงพักนะฮะ ไปไหนก็ไปนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันจะแปะยังไงอ่ะ มันไม่ควรค่าต่อการแปะเลย มันเป็นอะไรที่ควรจะตั้งโชว์นะฮะ ตรงนี้มีเขียนว่า written authorization requires to read this file นะฮะ ก็คิดว่าเป็น art book นั่นเองนะฮะ แต่ว่าดีไซน์ค่อนข้างจะเจ๋งดีนะฮะ เขียนแบบนี้ โอ้หนาปึ๊กเลย หนามาก เห็นความหนานี้ไหม อ๋อ แม่งมีสองเล่มด้วย อ๋อ เฮ้ย มันก็ทั้งเล่มนั่นแหละ โอเค ไหน เราเปิดแบบผ่านๆหน่อยแล้วกัน โอเค มันเป็น CD soundtrack นะฮะ แล้วก็นี่เป็น art book ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ มีเป็นเหมือนกับเป็น storyboard ด้วยนะฮะ ผมว่าโอเคนะเนี่ย พยายามพูดถึง detail ภายในเกมด้วยนะฮะ อะไรต่างๆ ก็ประมาณนี้นะฮะ หลังสุดเป็นsoundtrack นั่นเองนะฮะ This disc contain classified audio files นะฮะ ก็ soundtrack ทั้งหมด 25 อันนะฮะ ก็มี QR code ตรงนี้ด้วย ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันพาเราไปไหนนะ เดี๋ยวว่ากันอีกที ไป วางไว้ น่าจะมาถึงพระเอกของเราแล้วนะฮะ ซึ่งนี่เราไปได้เสี้ยวหนึ่งของกล่องเองนะ นี่แค่เสี้ยวแค่นี้เองก็เนี่ย ข้างล่างนี่เป็น Leon หมดเลยเหรอ น่าจะกินพื้นที่ไปนะ เฮ้ยโหยกล่องเท่อะโอ้โห love เลย ออกมาสักที ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอีหูงี่เง่าเนี่ย หูหิ้วงี่เง่าเนี่ย มันวีไว้ทำไมนะ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ได้ออกแบบไว้สำหรับดึงกล่องของตัว figure นะฮะ ซึ่งก็ล่อผมไปซะเขย่าตั้งนานนะฮะ ยิ่งกว่าเขย่าเซียมซี แล้วนี่ก็ยังไม่ได้ออกมาง่ายๆด้วย โอ้ให้ตายเถอะ กล่องจะลึกไปไหนเนี่ย ใช่นะ ผมว่าเนี่ย มันก็ออกแบบให้ดึงขึ้นได้นะ แต่ว่าดึงไม่ขึ้นอ่ะ ช่างมันเถอะ ไหนก็ไปเลยกล่อง โอ้ยเหนื่อย <laughs> อ่ะ ข้างล่างก็มีรายละเอียดบอกอยู่นะครับว่าเป็น PVC นะฮะ มี ABS แล้วก็มีเรซินด้วยนะฮะ น่าจะหลายๆส่วนผลิตขึ้นมานะ ก็มีเรื่องของความปลอดภัยของอายุผู้ที่จะเล่นหรือแกะประกอบด้วยนะฮะ แต่ตัวกล่องผมว่ามันเหมือนทำออกมาให้แบบ stand alone ขายมากเลย คือแบบ มันเป๊ะมากเลยอ่ะมันดูไม่มี limited เท่าไหร่อ่ะ แต่ว่า ผมชอบนะที่มีกล่องแยกแบบเนี้ยไม่ใช่แบบยัดโฟมมาอย่างเดียวยัดโฟมมามันแบบ มันดูแบบแค่พยายามจะแพ็คมาให้ได้เฉยๆอ่ะ มา โอ้ย ผมเหนื่อยกับการเขย่ากล่องไปเลยนะ ผมทำตรง โอเค ไปกล่องไปไหนก็ไปเลย ตอนนี้พื้นที่ unbox เราค่อนข้างจะมีรอย ขูดขีดเยอะไปหน่อยนะฮะผมขออภัยด้วยจริงๆแล้วเมื่อกี้ผมว่าผมเตรียมคัตเตอร์มาแล้วนะ ผมก็ทำคัตเตอร์หายไปละ ไม่เป็นไรใช้มือแกะก็ได้ นักเลงพอ ตัวนี้เนี่ย เอาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเป็น collector ที่แพงนะฮะก็ ตอนแรกผมก็ชั่งใจอยู่เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เป็นแฟน Resident Evil อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า บอกตามตรงว่าผมเห็น figure แล้วเนี่ยผมก็อยากเก็บ พอสมควรเลยเนื่องจากว่า มันทำออกมาดีจริงๆนะฮะอันนี้ที่ผมเห็นบนเน็ตเฉยๆนะไม่ได้เห็นเองด้วยตาเปล่านะตอนนี้นะฮะ ผมรู้สึกอยากได้คัตเตอร์เหลือเกิน เมื่อกี้ผมหยิบมาแล้วแต่ผมไว้ไหนก็ไม่รู้นะ ตัวฐานเนี่ยเป็น พลาสติกแบบ เบาๆนะฮะลอยๆหลอนๆเลยข้างในกวงนะฮะ ซึ่งก็มีชื่อ Leon S. Kennedy อยู่ตรงนี้นะฮะ 1969 นะฮะ Raccoon City Police มา พูดถึง ตัวพ่อพระเอกของเราหน่อยนะฮะ ก็ ปืนอยู่ไหน เอ๊ะ อีกล่องเมื่อกี้นี้ที่กูโยนไปเดี๋ยวกลับมาก่อน กลับมาก่อน โอเค ปืนกับ ไฟฉายอยู่ตรงนี้ แม่งเมื่อกี้โยนทิ้งไปแล้วไปไหนก็ไปเลยเมื่อกี้ โอ้ย อ๋อ ไปไหนก็ไป โอเค ตรงนี้รู้สึกจะเป็น ไฟฉายนะฮะ เข้าไปสิ เข้าไปสิ อย่าต้องให้ใช้น้ำยาหล่อลื่น เข้าไป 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 No pun intended นะฮะ ไม่มีอะไรสองแง่สองงามทั้งสิ้น เท่าที่ดูตอนนี้ มีตำหนิ <laughs> มีตำหนิ เห็นคาตาซะแล้ว ตัวปืนเนี่ย ด้านล่างตรงนี้เนี่ย มีเขียน material ไอ เขียนคำอะไรบางอย่างเข้าไปด้วยนะ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่แบบ เขาจะบอกว่า material ที่ทำเนี่ยมัน คนละอันกันหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ให้ตายเถอะ ผมเห็นจุดตำหนิแล้วใจคอไม่ดีจริงๆ เข้าไปสิลูก อย่าให้ต้องใช้กำลังนะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็เหนื่อยด้วยนะฮะ ก็เสียบฐานเลยก็ได้มั้งแต่ว่า เดี๋ยวผมคงยกออกมาให้ดูอีกทีนึงนะฮะ หันผิดด้านครับ ฮือไม่เข้า first try ไม่เข้า เข้าข้างนึงแล้วอีกข้างหนึ่งมักจะไม่เข้าเรื่องปกตินะฮะเอาเป็นว่า ประมาณนี้ละกันนะฮะเดี๋ยวผมยกมาให้ดู ใกล้ๆนะฮะก็ คืออันนี้ต้องบอกจริงๆว่าเดี๋ยวผมจะต้องกด โฟกัสเอาให้ดูนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของเสื้อผ้านะฮะ เนี่ยฮะคือแบบ tension of detail จริงๆนะฮะคือแบบ เสื้อผ้าได้มากเลยนะฮะคือดูเป็นผ้าจริงๆนะไม่ได้ดูเป็น เนื้ออะไรเฉยนะฮะโดยเฉพาะตา police department นะฮะผมรู้สึกว่ามันสวยมากเลย ตัวเกราะก็ดูแบบ แข็งแรงนะฮะ ดูเป็นวัสดุที่ทำออกมาเพื่อป้องกันตัวนะฮะ ตรงนี้ก็รู้สึกจะเป็นชิ้นส่วนที่แบบ เป็น2ชิ้นประกบกันนะฮะไม่ได้เป็นชิ้นเดียวขึ้นโครงมาตรงนี้ก็ขยับได้ด้วยนะฮะเป็นสายดูเหมือนสาย ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราจะเอาปืนมาเก็บได้หรือเปล่านะฮะ แต่ก็ถ้าเก็บได้ก็จะแปลกๆหน่อยเพราะ <laughs> อีกมือนึงมันชี้นิ้วอย่างนี้แล้วนะฮะ ผมเอง ค่อนข้างพอใจกับงานนะฮะ สวยมากเดี๋ยวผมให้ดูตรงเป้า ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นตรงเป้านะฮะ ก็คือ ตัวเนื้อผ้าน้ำเงินเนี่ยที่เป็น ชุดมาตรฐานตำรวจเนี่ยคือมันดีมากเลยดูดิครับเท้ายังเป็นแบบ ยังมี something อ่ะ ไม่ใช่แค่ปล่อยให้มันเป็นแบบ เป็นมุมที่ไม่เห็นเขาก็จะไม่ทำอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่นะฮะแต่ว่า ก็จะตำหนินะฮะเนี่ยตรงหัวเข่านะฮะ เหมือนมีกาว สักอย่างนะสัมผัสได้เลยแล้วก็ มีสิวขึ้นที่หัวนะฮะ1 เม็ดผมไม่รู้มันจะอยู่ในกล้องหรือเปล่าแต่ว่า ผมเองถ้าระยะตรงนี้นี่เห็นชัดเลยนะฮะแล้วก็ หน้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นชิ้นส่วน2ส่วนที่ประกบกัน เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยก็มีตำหนิพอสมควร ก็คืออาจจะไม่เนียนเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า โดยรวม ชอบมากนะฮะผมเนี่ย มันก็ทำได้ดีมากเลยผมรู้สึกว่า ก็เป็นเส้นเป็นเส้นดีอะ ที่ชอบสุดคงจะเป็นตา Police Department นะฮะซึ่ง คือทำออกมาได้แบบรายละเอียดดีมากชัดเจนครบถ้วน มันไม่โฟกัสให้อ่ะผมก็ไม่รู้จะทำไงดีนะฮะขอประทานอภัยด้วยจริงๆ ก็ นะฮะ โอ้เหนื่อย <laughs> เอาจริงๆ fig ตัวนี้เนี่ยแบบ คือชุด collector มันหนักมากอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า ตัว fig เองก็ ไม่เท่าไหร่นะแต่คือแบบทั้งชุดพอรวมกันแล้วมันหนักนะฮะก็ โอเคเดี๋ยวผมจะจัด ชุดรวมให้ดูกันอีกทีนะฮะ นี่เป็นทั้งหมดโดยรวมของเซต Collector Edition สำหรับเกม Resident Evil 2 บนเครื่อง PlayStation 4 นะครับก็ สนนราคาจะอยู่ที่ 7,490 บาทสำหรับตัว ชุด ในประเทศแถบเอเชียนะครับก็อันนี้เป็นราคาที่ตัวแทนจำหน่ายของบ้านเรา ประกาศและก็วางจำหน่ายเลยนะฮะใครที่ คิดจะหา แบบว่าราคาที่อาจจะสูงต่ำกว่านี้นิดหน่อยหรือจากประเทศอื่นก็ยังไงลองไปตัดสินใจกันเองดูแล้วกันนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็คิดว่าค่อนข้างจะแพงพอสมควรเหมือนกันแต่ว่า ตัวรายละเอียดของฟิกเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็อันว่ายังไงขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ